สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Play a lot ครับ และวันนี้อยู่กับเกม Nft ที่ชื่อว่า Crypto Car เป็นเกมในสไตล์การแข่งรถครับ รายละเอียดตัวเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ใช่คลิปแนะนำในการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปรีวิวภาพรวมตัวเกมเฉยๆนะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Playalot แล้วก็เพจ Facebook Playalot ด้วยนะครับ เกม Crypto Car ครับในลักษณะเนื้อแท้ของเกมเนี่ยเป็นในแนวของ Click to Earn ครับ แต่มีความแตกต่างกับเกมอื่นๆนะ คือเขาเป็นลักษณะของ Off-chain ที่ทำให้คุณไม่ต้องเสียค่าแก๊สครับ รายละเอียดของเกม detail ของเกม White Paper เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวผมพูดถึงในส่วนของ Roadmap เขาก่อน ในตอนนี้เดือนของสิงหาคมนะ เกมเปิดมาสักพักแล้วครับ เปิดให้ซื้อขายรถได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ก็ระบบต่างๆเนี่ยเกมเปิดให้เล่นแล้วนะ จะเปิดไอ้ส่วนของ Marketplace หรือตลาดซื้อขายอีกทีช่วงวันที่ สามสิบ สิงหาคมครับ ตอนนี้ใครมาซื้อคุณสามารถไปเปิดกล่องอารมณ์กล่องกาชาปองเนอะซึ่งมีมูลค่าราวๆ สี่ร้อย ซีคาครับ เหรียญเขาขายแล้วนะ เหรียญชื่อว่า ซีคา ที่หน้าเว็บไซต์ด้านบนสุดเนี่ย มันจะมี address เหรียญอยู่ครับ เดี๋ยวผมพาจะไปพาไปดูอีกทีนะ ตอนก่อนเล่นเกมจะมีเหมือนกันนะครับ โหมดของการเล่นเกมของเจ้า Crypto Car หรือ C Car เนี่ย มีโหมดการ พี วี พี ครับ คือคุณจำลองภาพรถของคุณไปแข่งกับคนอื่นนั่นแหละ เมื่อชนะหรือแพ้คุณจะได้ค่าประสบการณ์มาครับ ถ้าชนะก็ได้ค่าเงินเป็นหน่วย C Car มานะครับ สามารถอัปเกรดรถยนต์ได้เมื่อคุณเก็บ อี เอ็กซ์ พี ไปถึงระดับหนึ่งแล้ว คุณสามารถไปพัฒนารถยนต์คุณได้ครับ สามารถซื้อหรือขายรถยนต์ก็ได้เนาะ เพราะส่วนต่างๆเนี่ยเป็นในลักษณะของ Nft ทั้งหมดนะครับ ผมพาไปดูในภาพของดีไซน์รถยนต์ของเขาก่อนนะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยนะ รถยนต์น่ารักทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ของมินิมอลนะ สวยงามทีเดียว ผมยังไม่ได้ซื้อนะ ผมยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวเราไปซื้อพร้อมๆกันครับ ผมผมแลกเงินมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งโทเค็นของเขาชื่อว่า C Car นะครับ ทำอะไรได้บ้าง เอาไป staking ก็ได้นะครับ เอาไปเล่นเกมก็ได้ ซึ่งแน่นอนละ เมื่อคุณเริ่มเล่นคุณต้องมีเหรียญของเขาก่อนนะครับ ทีม Developer ทั้งหมดก็เปิดหน้าทั้งหมดนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นจากเวียดนามเนาะ คุณสามารถติดตาม Telegram Twitter ของเขาได้ Discord ก็ได้นะครับ เขามาดูในส่วนของ White Paper ครับ ของเจ้า Crypto Car เขาบอกว่าเขาได้ Inspiration มาจากหนัง Movie นะครับ ชื่อ Car ใครคุ้นเคยนะครับ เป็นของ Pixar เนาะ ที่เป็น Disney นะครับ ออกมาปี สองพันหก นะครับ แล้วเขาก็เลยดีไซน์มาในรูปของรถยนต์ครับ ค่ารถยนต์ของคุณเนี่ยจะมีstatus ต่างๆกันเนอะ ไม่ว่าจะเป็น Speed ความเร็ว Power Drift แล้วก็ Fuel หรือค่าของน้ำมัน ซึ่งน้ำมันเนี่ยจะ regen ทุกๆวันนะครับ ตอนเช้าราวๆ แปดโมงนะ คุณก็เข้ามาเล่น burn น้ำมันคุณได้นะครับ น้ำมันก็คือ Energy เหมือนเกมทั่วไปนี่แหละ ที่ทำให้คุณลงไปแข่งแล้วก็ไปชิงเงินมาหรือ อี เอ็กซ์ พี มานะครับ โหมดต่างๆนะ พี วี พี Racing ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่มานะ เท่าเท่าที่ผมเห็นนะ มีโหมดแค่ Visual นะครับ ก็ โหมดต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ เมื่อคุณชนะมาแล้วคุณจะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี ได้โทเค็น ถ้า พี วี พี พี วี ซี เขาบอกมี Material ด้วยนะ ซึ่งเดี๋ยวต้องไปดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไง และอัปเกรดรถยนต์ได้ยังไงบ้าง Virtual Racing นะครับ ก็เหมือนกันนะ ทุกโหมดเนี่ยได้ของเหมือนกันนะครับ แล้วเมื่อคุณได้ Material มาแล้วนะครับ คุณสามารถเอาไปอัปเกรดรถยนต์ของคุณได้นะ ซึ่งมันจะไปเพิ่มค่า Speed ค่า Power ค่า Drift แล้วก็ค่า Fuel ในการลงไปต่อสู้นะ หรือ Energy ของคุณแหละ รถยนต์มีหลายระดับครับ ตั้งแต่ Common Rare มีระดับ Super Car ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะ ในตลาดน่าจะรอให้ตลาดเปิดอีกที ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สไตล์ของ Play to Earn เขามีสรุปชัดเจนเลยนะครับ ว่า Earn อย่างไรได้บ้าง และจ่ายเงินตรงไหนบ้าง แน่นอน Earn เนี่ยคุณลงไปแข่งและชนะไม่ว่าโหมดอะไรก็ตามคุณได้เงินครับ คุณเอา Material ไปขายครับ และคุณขายรถก็ได้เงินมาเหมือนกัน คุณต้องจ่ายจ่ายค่ารถเนี่ยจ่ายค่าซื้อ Material หรือการซื้อรถยนต์คันอื่นๆอีกนะ ซึ่งในส่วนต่างๆใน Material และรถยนต์เนี่ยก็เป็น Nft นะครับ ในส่วน Tokenomics อันนี้ผมพูดไปแล้วนะครับ ใครที่สนใจรายละเอียด เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ด้านล่างนะครับ เกี่ยวกับ White Paper แล้วก็เว็บไซต์นะ คุณติดตามเข้ามาดูกันได้นะครับ ว่ารายละเอียด detail ของเจ้าเกม Crypto Car เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ เดี๋ยวผมพาไปดูส่วนอื่นกันดีกว่าเนาะ อันนี้รายละเอียดของทีมงานเขานะ ใครจะเข้ามาอ่านก็ลองมาดูได้ Roadmap ของเจ้า Crypto Car ครับ ดู ก็มีส่วนเนาะขอขอย้อนแป๊บหนึ่งนะครับ Roadmap นะของ Crypto Car มีส่วนที่แตกต่างจากหน้าเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์จะมีแค่ August เนอะเดือนสิงหาคม ที่เพิ่มมาคือวันที่ สิบ กันยายนมีเปิด mobile นะ Android และ iOS ครับ quarter ที่ สี่ นะ ช่วงปลายปีมี พี วี พี มา มีการเช่ารถได้ด้วย Leasing Car นะครับ แล้วก็มี Car Battle นะครับ ต้องดูว่าเป็นยังไงเนาะ ส่วนปีหน้าจะเป็นระบบ Tournament และ Open World ตามมาครับ ตอนนี้ก็เป็นในสาย Click to Earn ก่อนนะ ที่คุณจะไปหาเงินและได้จากการลงไปสู้นะครับ แบบ Visual นะครับ ก็มีอะไรอีกน่าสนใจนะ อันนี้เขาบอกรายละเอียดนะว่าเข้าไปสู่ในหน้าเว็บไซต์ต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำให้ดูจริงๆเลยว่าเป็นยังไงนะ เพราะผมยังไม่ได้ซื้อรถเลย ยังไม่มีรถนะครับ เดี๋ยวเราลองไปคร่าวๆ คือคุณต้องฝากเงินของคุณเนี่ยเข้าไปสู่ระบบของเขาหรือ chain ของเขาเอง ซึ่งเป็นระบบคล้ายๆ off-chain นะ คุณไม่ต้องเสียค่าแก๊สใดๆก็ตามนะครับในการต่อสู้ อันนี้คือจุดเด่นของเขาที่แตกต่างกับ Click to Earn อย่างอื่นนะครับ รถก็มีได้ maximum ถ้าผมจำไม่ผิดคือ สิบ คันนะครับ เขามีระบบ stake รถด้วยนะครับ แต่ถึงวันที่ ยี่สิบห้า คือที่ผ่านมาแล้ว ตอนนี้ผมไม่แน่ใจยังมีอยู่ป่ะนะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก็ประมาณนี้ในส่วนของ White Paper นะ เดี๋ยวผมพาไปดูในเว็บไซต์ของ Crypto Car Play นะ เวลาคุณเข้ามาเล่นนะครับ คุณผมคุณ Connect MetaMask เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผม Connect แล้วนะครับ จะมี address เหรียญอยู่ข้างบนอีกนะ address เหรียญตรงนี้ก๊อปไปได้นะครับ เออแล้วคุณก็ทำการฝากนะครับ ซึ่งผมแลกใน PancakeSwap ไปแล้ว คุณเอา address เข้าไป ฝากไป swap ได้นะครับ จากเหรียญที่คุณต้องการเนะผมแลกมา สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ผมก็ทำการฝากเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวผมต้อง confirm นะครับในหน้าของ MetaMask อีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าคุณต้องฝากผ่านทาง Google Chrome นะ ตอนแรกผมเข้าใน iPad ของผมเนี่ยเข้าไป Connect ผ่านเบราว์เซอร์จาก MetaMask เข้าไม่ได้นะครับ ผมต้องไปเปิดคอมพิวเตอร์ของผมเพื่อเชื่อมต่อนะครับ ตรงนี้ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะ ใครที่เริ่มต้นโดยใช้โทรศัพท์มือถือนะ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ หรือ iPad iOS นะครับ ฝากได้แล้วนะ เงินเข้ามาแล้วนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ จากเนี้ยผมไม่ต้องยุ่งกับ MetaMask ของผมอีกแล้วนะครับ ผมเตรียมการไปซื้อครับ ซื้อรถนะ ไปมุมบนซ้ายครับ คลิกคำว่า car มีทั้งมุมบนขวาสีแดงเห็นไหมครับ Unbox New Car นะครับ จ่ายเงินไป สี่ร้อยสี่ car ครับ สี่ร้อยสี่ car นะ มันจะให้เรา confirm ครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาเหรียญ C car กันอีกทีนะ ที่ผมจะยกกราฟมาให้ดูนะ โอ้ ถือว่าโชคดีนะ ผมได้ Type Land นะครับ ซึ่งมีค่า Fuel เนี่ย หรือค่าน้ำมัน Energy อยู่ เก้าสิบ ครับ ทีนี้อยากจะไปต่อสู้ทำยังไง เนี่ยครับ ปุ่มด้านล่างเลยนะ Start Virtual Race นะครับ เราไปดูกันว่าการแข่งขันเป็นยังไงนะครับ ก็เมื่อกดเข้ามาต้องรอหาคู่ต่อสู้สักครั้งสักนิดนึงนะ นับถอยหลัง สาม วินะครับ ก็มี รถคันอื่นๆนะครับ ในการแข่งขันของผมเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด สี่ คันเนอะ เกมมันจะจำลองการแข่งขันไปอย่างนี้ครับ ก็สาย Click to earn นั่นแหละ เราคลิกทีเดียวแล้วก็รอลุ้นผลการแข่งขันเลยนะครับ มีคนในกลุ่มบอกว่าเหมือน เหมือนเกมตู้ม้าสมัยก่อนนะ ที่เราหยอดเหรียญเข้าไปแล้วมันก็จะวิ่งตามนะ ก็ประมาณนี้นะครับ และก็รอจนหมดเวลานะครับ ต้องไปดูว่า รถของผมจะชนะไหม จะได้เท่าไหร่นะครับ เอาล่ะ ก็สุดท้ายแล้ว น่าจะไม่หลุดที่สองนี่แหละนะครับ จบแล้วครับ ผมได้ เก้าจุดแปด C คากับ อี เอ็กซ์ พี อีก สามร้อยยี่สิบห้า เนาะ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับ ไม่น้อยเลยนะ กดปิดที่มุมบนซ้ายนะครับ ผมใช้ Energy หรือเจ้า Fuel ไป สิบห้า นะครับ ต่อ หนึ่ง ครั้งเนาะ สิบห้า ต่อ หนึ่ง ครั้ง หมายความว่าผมมีอยู่ เก้าสิบ Energy หรือ เก้าสิบ น้ำมันของผมนะ ก็จะลงได้ เยอะหน่อยนะครับ เยอะหน่อยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ ก็เกมก็จะสุ่มไปอย่างนี้ครับ เดี๋ยวผมพาจ้ำไปดูในส่วนของตารางราคาของเจ้า C คาเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งกราฟราคาของ C คาเนี่ย ราคาปัจจุบันนะจากเว็บไซต์ของ PooCoin ราคาอยู่ราวๆ ศูนย์จุดสี่ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ บวกลบนิดหน่อย ถ้าคุณดูจากกราฟนะครับ คุณจะเห็นว่าราคามันพุ่งสูงมาแล้วเนาะ ถ้าเกิดใครที่เข้าทันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ หรือราคาตอนเกมเปิดใหม่ๆนะครับ คุณจะได้ราคาต่ำกว่านี้ครึ่งหนึ่งแล้วล่ะนะครับ ก็ ยังไงไม่ใช่การแนะนำในการลงทุนนะครับ ก็ลองดูดีๆแล้วกันว่าคุณจะเข้ามาเล่นไหมนะครับ เพราะว่าขั้นต่ำคุณต้องใช้ สี่ร้อย ครับ สี่ร้อย เหรียญ สี่ขานะ กลับมาในหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ว่าเราทำอะไรกันได้อีกในเจ้าเว็บไซต์ของเจ้า C-Car นะครับ ด้านบนมีการ staking ครับ เมื่อคุณเข้ามาหน้า staking นะ มันจะมีฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา C-Car Holder กับ C-Car Investor ซึ่งตอนนี้ status เนี่ยมันใกล้จะเต็มแล้วล่ะนะ สี่เก้าเก้า กับ เจ็ดสี่เก้า นะครับ ก็ใครสนใจ stake ลองมาดู status มันแล้วกันนะ คุณสามารถฝากเหรียญตรงนี้ได้นะครับ และเขาจะล็อกอยู่ ห้า วันนะครับ ห้า วันนะ ส่วนในหน้าอื่นๆนะครับ มีอะไรอีกนะ ในหน้า Marketplace ที่ผมบอกยังไม่เปิดนะวันที่ สามสิบ นะครับ นะ สามสิบ นี้จะเปิดนะ ใครสนใจเข้ามาหลังวันที่ สามสิบ ก็ไปดูอีกทีนะว่าจำนวนราคาของรถยนต์ที่คนอื่นเขาเข้ามาขายในตลาดเนี่ยเป็นอย่างไรครับ ถ้าเกิดราคารถยนต์มันถูกกว่า สี่ร้อย สี่คา ก็ก็ลองเลือกดูได้นะครับ หรือใครอยากลองสุ่มกาชาปอง ชื่นชอบกาชาปองก็มาดูได้ครับ นะ อีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของตารางสถิติแล้วกันนะครับ เมื่อคุณคลิกขึ้นมาข้างบนเนี่ย ที่ตรงโทเค็นเนี่ยที่ผมแลกมาแล้วเนาะ เหรียญ C-Car ที่เป็นรูปเพชรเนี่ยนะครับ มันจะบอกครับว่าในหนึ่งวันเนี่ย หลังจากคุณทำการเล่นไปแล้วสรุปผลเนี่ยมีอะไรบ้างครับ ซึ่งเหรียญต่างๆยังถอนไม่ได้นะครับ ถอนไม่ได้นะ เกมมันจะล็อกเอาไว้อยู่ สี่สิบแปด ชั่วโมง หรือราวๆ สองวันนะ สองวันครับ เพื่อการการออกมาเท ตรงนี้ผมว่าถือว่าค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นี่คือผลสรุปรวมทั้งหมดในวันนี้ที่ผมทำการเล่นมานะครับ ก็ได้มาราวๆ สามสิบละ สามสิบ C-Car นะครับ ก็ ถ้าเรทนี้ทุกวันเนอะผมก็น่าจะได้ สิบสอง สิบสาม วันคืนทุนนะครับ สิบสองถึงสิบสาม วันคืนทุนนะครับ ก็การประเมินจากที่คุยในกลุ่มนะ ก็ราวๆนี้นะครับ ราวๆ สิบห้าถึงยี่สิบ วันที่คุณจะคืนทุนมานะครับ แล้วก็มันจะล็อกทุกๆ สอง วัน ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันคุ้มค่าไหม อัตราผลตอบแทนอาจจะไม่หวือหวาเท่ากับเกม Click to Earn แบบอื่นๆนะที่เขา มีเป้าหมายกันว่า ห้าถึงเจ็ด วันเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับ ระบบที่จะเปิดขึ้นในอนาคตก็อาจจะมี Material ที่ทำให้คุณ สามารถ build ตัวรถยนต์ของคุณให้เก่งขึ้น หรือการซื้อขายหรือการสร้างรถเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไอ้ white paper มันเขียนเอาไว้อยู่นะครับ ยังไงต้องรอระบบมันเปิดมาอีกที แล้วค่อยไปดูกันว่าเวลามันเปิดไปแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือแล้วเป็นยังไง น่าสนใจไหมนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับเจ้า C-Car หรือ Crypto Car ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Playalot ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ